อะไรอ่ะลูก อ๋อ ใบมะขาม ป้า ใบมะขามใหญ่
ทำไม
ฮะ
ทำไม
ทำไม นู่นไง มันร่วงลงมา ไปดูดินู่น เออ เร็วเร็วเร็ว ป้า ป้า เขาเรียกแล้ว ไปไปไป ไปไป น้องเรียกแล้ว ไป น้องเรียกแล้ว ไปเร็ว โอ้ย ล้มเหรอลูก ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นเลย อ่ะ ลุกขึ้น ปัดมือด้วยนะ ปัดมือด้วย อ่ะ ปัด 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 โอเค ชึบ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  อะไรอ่ะ เอาไปมาก็ดี เว้าไทยนำเขาล่ะพี่น้องเอ้ย เขาเว้าไทยเบิดสุคำมาโลด มื้อเช้านี่ข่อยหัวหลายสิตาย <laughs> ข่อยพาเว้าลาวดิ ข่อยสวนกระแสดิ บ่ว่าหยังดิ ข่อยตั้งใจเว้าลาว เขาเว้าไทยเบิดสุคำเลย ข่อยเลยว่า เอาปาด เอ้ย มันฉลาดอีหลีอะ เด็กน้อยสองคนเนี่ย <laughs> พูดน่ะ คือพาเอิ้นที่แรกๆ อะล่ะ ที่แรกที่ข่อยเอิ้นนั่น พ่อแม่ ข่อยพาเขาเอิ้นพ่อกับแม่ เขาเอิ้นป๊าป๊า มาม่า ป๊าป๊านั่นล่ะ อันนี้คือกัน ข่อยสอนลาว เว้าไทยเบิดสุคำ ข่อยบ่ได้อัดไว้ซื่อมื้อเช้านี่ <laughs> อ๋อ เป่า มาให้ยายถือไว้ เออ ยายถือไว้ให้นะ นั่น ปล่อยให้เลย ปล่อยให้แดงกินเถอะ ไป ไม่ต้องไปยุ่งกัน ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา แดงกินเลย ให้แดงกินเลย เออ ให้แดงกินเลย เฮ้ย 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 ไปแล้ว ไปดูยายทวดละ ทวดรดต้นน้ำ ไม้ต้นน้ำ ไม้ต้น เอามา มา มา เออ เอาขึ้นมา เออ เออ ลองแดงไปนอก เขาบอก กวาดเลยลูก กวาดออก กวาด เออ กวาดเลย อ้าว ไม่ไหวบอก เฮ้ย ไม่ไหว ไปแล้ว โอ้ย ยายหนีหลานได้บ่บัดนี้ เอาเบิ่งมัน งามเนาะ บักฮุ่งตัวนี้ เนี่ยแม่ เขาบอกว่าเวลาปลูกบักฮุ่ง นี่เงามันโค้งๆ นี่ให้มันหันไปทางทิศตะวันออก เออ เนี่ย เห็นปะ มันจะเป็นลูก จะเห็นสังเกตว่าข่อยปลูกกัน ข่อยจะเอางอๆ มันนี่ ไอ้ที่ตรงต้นมันเนี่ยหันไปทางทิศตะวันออก ไอ้หน้ามันจะไปทางทิศตะวันตก มันจะเป็นลูกทุกอัน ถ้าเสียบตรง มันสิบ่ค่อยออกหมาก แม่น พูดเด้ พูดเด้ เห็นบ่ ม่วนบ่ค่อยออก จ้า จ้า มันก็เป็นความเชื่อเนาะ แต่ว่าข่อยเฮ็ดทุกต้นมันก็ได้จ้า โอ้ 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 น้ำ น้ำยาย โอ้ย ไม้เหี่ย แม่ผู้ใดเฮ็ดไม้เหี่ย ไป ไปพุ้นเฮา ไป ไป ไปทางพุ้น ไปขี่ซาเล้ง ไปขี่ซาเล้งเลย เออ อย่าเอาไว้นี่ล่ะ โอ้ย ไป ไป ไปพุ้น ไปพุ้น โอ้ย หดไรดากพด นี่ไอ้หนู พาดแม่ แม่ ถ้าเป็นหมดนี่เห็นไหนนี่ <laughs> จ้า จ้า อันนี้สุดก้อน สุดก้อนนี่มันเป็นไงล่ะ เมื่อเราให้แม่ต้อยสองหน่วยมานี่ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวง อยากจะบอกว่าน้องต้อย หากจะดำก็ดำแต่ <laughs> สาวอีสานมอง ได้แต่นอนล่ะ ใจเลื่อนลอยคอย <laughs> กระทาง <laughs> ว้าย ว้าย